ชูบทุกคน วันนี้กบตำมั่วนะทุกคน กบ โอ้ยน้ำลายไหล กบตำแบบใส่หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ ใส่ผ้าคีริ้ว ใส่กุ้งนะคะทุกคน อืม น่ากินไหมคะ แล้วก็ใส่ขนมจีน แล้วก็มีผักบุ้งนะคะอือสุดยอดนะคะ ทุกคนจ๋ากบก็มาทักทายนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรให้ได้สองนาทีนะคะ ทุกคน <laughs> ในขณะที่ อะไรที่เรา
หืม
ในขณะที่ในขณะที่พูดไปน้ำลายไหลไปนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้ถึงสองนาทีนะคะทุกคนให้มันเป็นคลิปไม่ต้องยาวมาก <laughs> โอเค นั่นมาดูตัวกุ้งกันแล้วกันนะคะ ทุกคนกุ้งใหญ่มาก ทุกคนดูกุ้ง กุ้งคือใหญ่มากนะคะ ทุกคนน้ำลายไหล วันนี้กบก็ของกบนะคะ ก็สามีเขาก็จะแจมแจมด้วยนะคะ กบก็จะเนี่ยค่ะ มื้อเย็นของกบนะคะอุ้ยที่รักอย่าลืมเอาเครื่องดื่มให้หนูด้วย ไม่ได้ถ้าขาดเครื่องดื่มเย็นๆซ่าๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ของสามีของกบก็จะเป็นซุปกิมจินะคะ กบทำอ่าต้มกิมจินะคะ ใส่ไก่นะคะ ใส่น่องไก่ให้คุณสามีนะคะ เป็นมื้อเย็นของเขานะ ช่วงนี้อากาศหนาวทุกคน กบแบบมานี่ ก็จะเป็นน้ำซ่าๆนะคะ <laughs> ช่วงนี้อากาศหนาวทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ที่กบอยู่ก็โอ้โหที่รักหนาวมากเลยเนาะตอนเช้าก็คือลมออกปาก
ได้สบายสบาย
อันนี้ของคุณสามีค่ะ น้ำมะพร้าวของกบก็จะประมาณนี้ ก็คือสามีลงไปทำงานนะคะ ก็คือควันออกปากเลยนะทุกคนมันหนาวอ่ะ คือกบเห็นที่อื่นน่ะลบหนึ่งองศาก็คือหิมะตกนะคะ ลบหนึ่งองศาหิมะตก แต่ลาสเวกัสก็คือศูนย์องศาก็ไม่มีหิมะนะคะ เมืองของเรามีหิมะก็คือจะต้องขับรถขึ้นภูเขานะคะ แล้วเห็นสามีบอกว่าตอนนี้กฎหมายมันจะต้องมีล้อใช่ไหมที่รัก
ครับ
เมื่อก่อนไม่เห็นมีเลยเนาะ พวกเรายังขับขึ้นได้เลยเนาะ ตอนนี้สามีกบบอกว่าเหมือนเห็นมีตำรวจข้างทางใช่ไหมที่รัก
ครับเขาดู
เขาดู <laughs> เมื่อก่อนจำได้ว่าตอนที่พวกกบตอนกบจำกบบอกเลยว่ากบมาอยู่ที่นี่กบได้ขึ้นไปแค่ครั้งเดียวนะบนบนภูเขานะคะทุกคนครั้งเดียวจริง ๆ ตอนที่ประกบขึ้นไปน่ะเขายังไม่ไม่เคร่งขนาดนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาเคร่งมากแล้วนะคะ คือเขาเช็คใช่ไหมที่รักล้อขึ้นไปได้หรือเปล่าใช่ไหมเมื่อก่อนนี้รถพวกเราเก่ามากยังพวกเรายังขึ้นไม่ได้เลยเนาะ
ลาส Four wheel ขึ้นไปปุ๊บ
อ่าฮะแต่ตอนนี้เหมือนสามีบอกว่าเหมือนมีตำรวจข้างทางอยู่หลายทางเพื่อจะเช็ครถนะคะ เพราะว่าเขาก็คงไม่อยากจะให้รถที่อ่าไม่สามารถขับบนหิมะได้ขึ้นไปนะมันอาจจะเป็นอันตรายกับคนอื่นแล้วก็ตัวเขาเองนะคะ ทุกคน โอเค พูดไปก็น้ำลายไหลไป โอเคค่ะ ทุกคนมาทานด้วยกันกับกบค่ะกบไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะคุณอำนาจ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่ค่ะทุกคนซุปกิมจิที่กบทำก็นี่ค่ะ กบจะให้ทุกคนดูเป็นซุปกิมจิ ที่กบซื้อมาจาก Costco นะคะ กบก็ใส่น่องไก่ด้วย นี่ทุกคน กบทำเองนะ อากาศหนาวๆให้คุณสามีซดร้อนๆ กิมจิก็ซื้อมาจาก Costco ค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปจริงๆแล้วค่ะ น้ำลายไหล